หมดเท่านี้แล้วฮะเด้
โอ
แต่สิมาได้จักมื้อแล้ว
้
ฮะเด้บ่อนอยู่บ่อนนอนก็สิมีหยังฮะเด้
โอ้
ฮะเด้
เป็นแนวนี้เนาะ
หมดเท่านี้แหละฮะเด้ ฮะเด้ผ้าห่มนี่ก็ผ้าห่มขาดฮะเด้ สิมีหยังก็บ่ได้มีหยังใด
ผ้าห่มเบิดส่ำนี้ผ้าห่มน่ะ
หมดเท่านี้แล้วเท่านี้แล้วผ้าห่มก็ดีนี่เด้
จนขาดแน่เนาะ
บ่ได้มีบ่อนใดได้มีแต่เท่านี้แหละ
อืม
ขาดมันทุกสิ่งอย่าง
แล้วสิ่งที่เอื้อยต้องการที่สุดคือ
ท้อแต่ใจยังบ่ขาด
เกือบขาดเนาะใจกะ
เกือบขาดใจก็ซะ เมื่อยแฮงเดี๋ยวนี้ก็เมื่อยข้อยค่ะ เมื่อยอยากนั่งอยากนอนก็บ่มีเวลาว่าสินอนพักผ่อนค่ะไปตลอด
บืนค่ะบ่บืนน่ะบ่ได้กิน
บ่ไปก็บ่ได้กินจักสิเฮ็ดจั่งใด
ตอนนี้สำสำหรับที่เอื้อยแบบว่าที่สุดเลยที่แบบว่าแบบต้องการที่สุดเลยคืออิหยังเอื้อย
ต้องการในชีวิตหั้นเด้อหนึ่งมาแล้วมันข้าวกิน
อาๆ
สองมาแล้วอยากได้อยากได้อาชีพนะอยากได้อยู่อันอันนั้นเฮ็ดบ่มีเงินซื้อข้อยประเทศขนมเป็น
เจ้าน่ะเฮ็ดขนมเป็น
แม่น
ขนมหยังเอ่ย
ขนมดอกจอกข้อยก็เฮ็ดอันขนมทองม้วนข้อยก็เฮ็ดแต่ข้อยบ่มีแบบมัน แบบพิมพ์ขนมทองม้วนค่ะ
โอ้คันสิเว้าได้นี่เด้อ
เออ
คือเอื้อยนี่หลักๆนี่ อันดับหนึ่งคือข้าวเนาะ
แม่น
สองมานี่เจ้ามีอาชีพแต่เจ้าบ่มีเงินลงทุน
มีอาชีพ บ่มี
โอ
บ่มีบ่มีอัน
้
บ่มีทุนแล้วก็บ่มีอัน บ่มีแบบมัน
อ้าวพี่น้อยเนาะก่อนอื่น กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะ เอามื้อนี้ก็พี่น้องเนาะมาตามหาอีกหนึ่งครอบครัวเนาะที่เพิ่นขอความช่วยเหลือทางสาวไลพี่น้องเอ้ย โดยก็คือมื้อนี้ก็พี่แหละอยู่ทางบ้าน หนองคำแฮดเนาะพี่น้องเนาะโดย พอดีทางเพิ่นนี่ก็โทรขอความช่วยเหลือก็แต่โดนแล้วเนาะแต่ว่าทาง อ่าสาวไลนี้ก็บ่มีเวลามาเพราะว่ายากดำไร่ดำนาแหละพี่น้องเนาะพอดีเพิ่นโทรมาอีกก็เลยพากันมาบัดนี้เนาะเดี๋ยวตามมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าความเป็นไปเป็นมานั้นเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทาง เฮาก็เพิ่งจะมาครั้งแรกพี่น้องเนาะ โดยเอาจั่งใดก็พา เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งคลิปนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใด อ่าไปมาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันกับพาพี่พาน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้คือเก่าในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไป ปะจั่งใดคลิปนี้ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องโดย พี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาครับผมเนาะกระท่อมปลายนาพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นเฮือนจักสิแม่นตูบจักสิแม่นเถียงนา เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เด็กน้อยยั่วๆอยู่ เออ อยู่ปลายนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอ้ก่อนหน้านี้ก็มีน้องเนาะ เดี๋ยวขับไปทักทายสบายดีทั้งเอื้อยเพิ่นก่อน อืมโอ้ โอ้อยู่รอบไปแซ่บละ
นี่รอนะเห็นไหม
สบายดีป้าลุงเลยลูก
สบายดีไหมลูก
เอ้า หันเด
เออ
เป็นบ่สบายดีอะฮะ
สบายดียกมือขึ้นยกมือขึ้น
บ่สนเอาล่ออย่างเดียวเออโก้ยเอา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 
แล้ว
โอ้ยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งก่อน
มันบ่ไปบ่ลูกเราบ่ไปบ่ อ่า
อ่ะสบายดีเด้
สบายดี
อสบายดีป้าลุงลูกล่ะป้า
โอ้ยสบายดี
ตะสับลาบอยู่
มันบ่ขึ้น
แซ่บบักหล่ะมานั่งนะแม่มานั่งนะแม่พี่
แล้ว
มาบ่ มาไว้มาไว้
เอามาลูกมา
อืม
โอ้ยมันเก่งเหรอเด้ไว้
อ่ามียังอยู่ล่ออยู่ขี้ดินมาใส่นี่บ่เอ่ย
นี่เรามาใส่มันเปื้อนโพด ฝนตกแล้วน้ำมันมาแต่เทิงผู้ไหลข่อยจวกจวก
อืม บ่มันต่ำเนาะ
อยู่จนบ่ได้ข่อยก็ดีบ่ได้ฝนสะเอื้อนพาลูกไปนอนอยู่ตารางเขา
โอ้
ตกแห้งๆนอนบ่ได้เปื้อนโพด
มันนอนบ่ได้บ่นี่ได้ได้ เออมันบ่ได้หัวแล้ววะนี่นี่
บ่จักยุงบ่จักวีนบ่ได้หัวนะมันเปื้อนเข้าตารางน้ำเข้าตารางแล้วก็นอนบ่ได้
โดยอาสบายดีเด้อ
สบายดี
เลย
โดย
ใช้สังแก้วเอาตังมานั่งเด้อ
ไปเอาตังค์ก่อนเด้อ
เลย อ่ะนี่ไม้ให้ในทางแม่เพิ่นเนาะ อึ๊บ
ฝนตกกับ
อืมเอาทางเอื้อยเพิ่นนี่ซื้อหยังนี่น่ะ
ซื้อไว้มัน
เอื้อยมัน
โดยเชอะ
บักหลาเด้ลูก อิบ ฮิป
ฮิป
คนที่สองบ่นี่ ซื้อหยัง นาง เจ้าได้ลูก
อุ้ยว่าดีๆนึงก็ลูกก็คือให้นี่
หมอก คนนี้ได้สัน
ข้าวแสง
โอ
ก็คือให้นี่เฮ้ย
้
อ่า
เนาะ อารมณ์บ่จอยนะบ่ได้กินขนมมื้อนี้เนาะ
อารมณ์บ่จอยแล้วมื้อนี้
ลูกเจ้าเบิดเลยบ่นี่
แม่นแหละ
ป้า มีหยังอำไปช่วยแท้
อืม
คือท้ายปีหัวปีเนาะ
โอ้ใช้ทางพ่อเพิ่นไปทางทางใดแท้
ลงให้นาพูนป้านคะนาบ่ไปทาง ผู้เฒ่าๆเมื่อกี้นี่แหละ
อืม เฒ่าคือเฒ่าแท้ได้ผัวเฒ่าบ่
เจ็ดสิบสามเลยพ่อเฒ่าบ่ยืน
โอ้เจ้าจักปีซะ
สี่สิบเก้า
โอ้คิดว่าสิบสองปีคือเขาบ่แม่น
อืม
ว่าหยอกเนาะสี่สิบเก้าสิฮอดห้าสิบแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
ผัวกกผัวเข้าบ่นี่เอ้ยหรือแนวใด
แม่นแหละเพิ่นเป็นผู้หมาย
พ่อหมายบัดเอื้อยน่ะเป็นผู้สาว
แม่น เป็นผู้สาวแก่
โอ้เอากับเพิ่นได้จักปีแหละ
มันยัง สิบปีนี่แหละ
โอ้ลูกนี่แม่นหัวปีท้ายปีเลย
แม่นโลด
จักปีเด้อผู้ใหญ่นี่
ผู้หนึ่ง เกือบไปปลายแล้ว
โอ้เอากัน
เดี๋ยวฮอดสิบสิย่างแล้ว
ปีแรกก็คือแม่นเริ่มอยู่แล้วนะนี่เนาะ
แม่นแหละ
บัดผู้ล่าสุดจักปีซะบัดนี้
สามปี
โอ้ เข้าโรงเรียนเบิดอยู่บ่นี่
อืมเข้าแต่ผู้นี้กับผู้นี้
โอ้ผู้หญิงสองชายสองพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาอยู่นี่คือดินไผซะนี่
ดินน้องสาวน้องเขย
อืม
บ่ได้แม่นเรือนเจ้าบ่ซะ
อืม อันตู้เขาก็ปลูกให้ได้เขาบ่มีบ่มีดินบ่มีเรือน
แต่ก่อนจะอยู่ไสซะ
เออ
แต่ก่อนก็มาอยู่นำผัว หลังจากหลังจากเอาเอาเพิ่นแล้วไปอยู่บ้านเพิ่น
โอ้ อ
ไปอืยู่บ้านเพิ่นแล้วไปอยู่มูลทางหลังเพิ่นกับอันเรือนกับเมียเก่าลาวหั้นนะ
ม
โอ
แล้วก็มีลูก้ทางหลังหกคน
โอ้
อืม แต่ว่าอั่นเราก็อยู่ก็ได้หลายปีได้อยู่ก็จนได้ลูกเราสี่คนอยู่ค่ะ ก็มา
อืม
อืม
ตกตกมาปีนี้หั้น มันเป็นแนวแนวบ่แม่น
มันเป็นจั่งใดเอื้อย
อันลูกชายเพิ่นนั่นแหละมันเป็นบ่คือหมู่หั้นแหละเป็นคือบ้านเมืองเขาเป็นนั่นแหละ
อืม
เออ
เป็นทหาร
และ อืมเป็นทหารทหาร
อือๆ
เข้าทหารได้โพด
ทหาร
อื
<chuckles>
ม
มันนั่นสมัครทหารพม่าโพดแล้วมัน
เออ แล้วบัดนี้อยู่นำเพิ่นบ่ได้บ่หรือแนวใด แล้วเพิ่นไล่หนีมาบ่
เพิ่นบ่ได้ไล่บ่ได้หยัง หากเราอยู่บ่ได้
โอ้
เราย้าน
ย้านตีลูกตีเต้าบ่หรือแนวใด
ย้านมันตีฮอดเราพู้นแหล้ว
โอ
บ่ได้ตีลูกดอกมันมันเลอมามันสิฆ่าทิ่มหมดหั้นแหล้วของทหารพม่า
้ อืม แล้วบัดนี้น่ะมาขอทางน้องสาวอยู่บ่
บัดนี้แหละน้องสาวกับน้องเขยน่ะไปเยี่ยม ไปเยี่ยมแล้วไปเห็นสภาพแบบนั้นหั้นนะ แล้วว่าจะอยู่บ่ได้ดอกลาวว่า
โอ
ผู้เพิ่น้เคยเขาเว้า จะอยู่ฟื้นอยู่ต่อไปแหละ มันสิเกิดศึกกันได้ล่ะว่ะพอย้ายหนีก็ย้ายซะแล้วก็ว่าเจ้าข้อยสิไปอยู่ไสดินรอนต้นหญ้าข้อยก็บ่มีข้อยทุกข์
อืม อืม
แต่ไปเผานาให้ข้อยลาวล่ะว่า
เออนะอันนี้นะหน้าเพิ่น
แม่น
อันนี้หั้นดินดอนของน้องสาวเอื้อยเบิดเลย
แม่น แม่นแหละมาแล้วมาเผามาเผาให้แหละ มาตะบิดข้อยก็นอนในตารางเขาหั้นแหละ
อืม
ตารางแต่เขามาแล้วเขามาอยู่มานอนแล้ว มันก็น้อยมันก็หอมหั้นนะแล้วเขาเลยเฮ็ดตูบให้ แล้วเราเลยย้ายออกมาอยู่บัดนี้
และ บัดนี้หั้นดินอันนี้หั้นเป็นมูลของผัวอันน่ะของอันน้องสาวเจ้าบ่หรือ
เป็นมูลของน้องเขยเดะ
โอ
อืม้ แต่เราบ่ได้มีมูลเดะ
บ่
อืม
เออคันสิเว้าแล้วก็อัน คือน้องสาวเอื้อยนี่ คันสิเว้าแล้วก็ดินทางผัวเนาะ
อัน
แม่นบ่หรือว่าดินสมสร้างบ่
ก็เจ้ามาซื้อนำกัน
โอ้ดินสมสร้าง
อืมก็เจ้ามาซื้อนำกัน
อืมอือๆๆ
แล้วน้องเจ้าน่ะอยู่ไสซะน้องน่ะ
เดี๋ยวนี้หะบ่เดี๋ยวนี้เราไปเฮ็ดเวียกกับผัวลาว
อืม บัดนี้ไทเอื้อยน่ะมาอั่น
ยังบ่ทันได้มา
ดำไร่ดำนานำเพิ่นบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเพิ่นบ่
มา มาเฮ็ดนา
อืม
มาเบิ่งมาแยงนำเพิ่นให้ส่ำใดก็กิน
อืมแต่แต่อยู่พู้นได้สามีนาเฮ็ดอยู่บ่อยู่
บ่
บ่มีซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกินหารับจ้างไปประจำวัน
โอ
ยามตัด้อ้อยเขาก็ไปตัดอ้อยยามนี้ก็ไปเสียหญ้ายางคันอยู่พุ่นก็ดี
อืม
มันหม้อเด้เข้าดงก็ไปเสียหญ้ายาง
โดย
ตัดอ้อยขวดมันแถวนั้นก็ดี
นั่งอยู่ดีๆเด้อลูกเด้อ
อืม นั่งอยู่นั่นล่ะ
เบิ่งป้าเบิ่งลุงเด้อ
มา
ทางเก็บเจียลูก
มานี่ข้อยก็ไปดำนารับจ้างมาอยู่บ้านเพิ่นนี่ก็ดี
อืม
รับจ้างกินไปวันๆนั่นแหละ
แล้วเจ้ามาอยู่นำเพิ่นนี่ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นบ่ได้ซื้อดอกหวา
ข้าวซื้อกินได้ เราซื้อข้าวโลกินได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
โอ้ บ่
อืม
ยันว่าเพิ่นซอยทางข้าวน้ำซ้ำปลานำ
บ่มี
เออมีแต่เพิ่นอาศัยอันซอยที่อยู่ซื่อๆ
แม่น หมดเฮาก็หาเงินซื้อบ่มีเฮาก็ไปหาหาจนมันได้มันพอมันเห็นได้กินพู้นแหล้ว
อืมเป็นน้ำในพื้นไผได้ซะใต้
น้ำในใช้น้ำเพิ่น
ใช้น้ำเพิ่นเบิดเลยเนาะ
ได้น้ำเพิ่นหมดเลย
โอ้เพราะว่าเป็นดินของเพิ่นอันนี้ให้เป็นกระตุบเก่าบ่หรือว่าจะข้าเจ้ามาอยู่แล้วปลูกใหม่นี่
ข้าเขามาอยู่แล้วเพิ่นมาปลูกให้
โอ้ นอนนำกันเบิดนี่หกคนเลยในนี่นะ
อืม แม่น
เอ้อพี่น้องเอ้ยใช้บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้าได้ซะ
นี่เด้บ่อนให้อยู่ให้กินกันที่เท่านี้แหละ
คือว่างเปล่าแท้เนาะพี่น้องเอ้ยผู้เรือนครัวเรา
บ่ได้มีหยังแหล้วเรื่องข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ ตื่นเช้าเขาก็ไป
อืมไปไสเอื้อยแต่ละมื้อ
ค่ำเขาจังมายามดำนาเขาก็ไปรับจ้างดำนา
โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปบ่ซะ
ไป
ยังสิไปอยู่บ่นี่
เขาไปเขาไปแล้วได้แล้วบักหำมันโทร
เออ
โทรแล้วค่อยคืนมา
โอ้
เขาไปฮอดทุ่งนาแหละก็เจ้าดำนาบ้านมื้อนี้หั่นก็เจ้าหาซื่อๆมื้อนี้ฮะ
โอ้ โอ
อ๋อ
ก็เจ้าบ่ได้ให้เงินดอก
้
อืมๆๆ จักหน่อยเขาเจ้าสิว่าโอ๊ยบัดเวลาลำนาว่านบ่มาว่าได้เนาะ <chuckles>
อ่าเพิ่นยังขายบ่แล้วเฮาไปก็
เออ
ยังแปลงรถไถอยู่หั้นนะ
โอ
ตอนเฮาอ้ยู่เฮาก็ท่าบักดนๆ
อืมบัดนี้เจ้าก็เลยลบมาพอดีทางน้อง
ลูกโทรแล้วก็เลยลบมาก็บอกเพิ่นแล้ว
ผู้นี้เพิ่นโทรหาทางสาวไลเนาะขอความช่วยเหลือบ่บักล่ะ
โดย
อืมเจ้าขาดเคินหยังคือว่าอยากอันนั้นน่ะ
เฮือน
เรือนเจ้าอยากได้เรือน
โดย
ข้าวกินก็บ่มีเอ้ยเด้อๆๆ
อยู่บ่ลูก หลักๆเจ้านี่เจ้าอยากอันแบบใดซะ ที่ว่าเจ้าต้องการที่สุดเลยนะ
บอกเพิ่นน่ะแม่
ต้องการเฮือน
เรือนอย่างเดียวเลย ข้าวเด้บ่ต้องการบ่ข้าว
ต้องการ
ต้องการหาบ่ซ้ำเรือนบ่หรือแนวใด
<laughs> ข้าวกินคุมื้อได้เลย
<laughs> ลำบากบ่ลูก
โดย
อืมลำบากแรงส่ำใด เวลาฝนตกแล้วมีบ่อนนอนอยู่บ่
อืมได้มันพาเขาเท่านี้ก็หมดแล้วเด้อนี่
อืม
พุ่นแล้วตารางเขาพุ่นแล้ว
ไปนอนพุ่นบ่เจ้าก็ไปบ่
นอนพุ่นนะ สี่คืนน่ะไปนอนพุ่นฝนตกรินๆนี่คนนอนบ่ได้นะนี่หั่น
อื ม
อืมๆ
มันต่ำฝนตกแล้วหินมันขึ้น
อืม
กัดอยู่หมดคืน
ป๊า
แม่น
เป็นได้คือว่าเนาะขออนุญาตถามส่วนตัวเด้อเด้ออย่าให้อย่าเครียดกันเด้อ
เปื้อน เออ
คือจั่งว่าอั่นได้ลูกหลายคนแท้ตั้งใจเอาบ่หรือกินยาคุมบ่ได้บ่หรือใด
เออ เขากินบ่ได้เขากินแล้วเขาเป็นวินโลด
เฮ็ดมันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้บ่
เฮ็ดมันมันบ่ได้เฮ็ดนี่แหล้วมันทุกข์มันยาก
โอ
สิเอาเงิน้ใช้มาเฮ็ดเงินซื้อข้าวกินก็มันบ่มีแหละ
แพแพงบ่เฮ็ดมัน
อือจักแหละ ก็บ่ได้พ้อจักบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อบ่ได้ไปโรงหมอจักเทื่อใด
โอ
ในลูกเขาก็ได้อยู่นำธรรมชาติ
้
ได้นำปลาอ้อยปลายางนะได้เล็กน้อยนี่ก็ดี
อืม บ่
อยู่ธรรมชาติได้บ่เคยได้ว่าสิไปเกิดโรงหมอโรงหมออื้อ
บ่ โอ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
้ แต่ยาคุมนี่กินบ่ได้เนาะ
บ่ได้
โอ้
กินแล้วก็ย่อไปถิ่มพู้นแล้ว
เอาบัดนี้คันคือแบบสมมุติว่าเกิดมาอีกบัดนี้เอื้อยก็สิเอาอีกบ่ซะ
บ่ บ่ได้เอา
บ่เอา
อือเฒ่าแล้วยาแล้วเลือดก็หมดแล้ว
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยันว่ายังอยู่แล้วยันว่ามีแล้วเอาอีก
หมดเลือดแล้ว
ยันว่าแบบว่ามันลงรอมาสิเนาะ
อือ
แม่น
บ่ได้อยู่นำกันแล้วเราก็เฒ่าแล้วย่าแล้วต่างคนก็ต่างย่าอยู่ไผอยู่ลาวซะ
อืม โอ
อยู่มาได้สามปีแล้วเด้
้ บ่ เออ
ใครอยู่ดอกซะเนาะ
อยู่ไผอยู่มันแล้ว
ใครดอกซะเนาะ
ย้านว่าไล่ลูกซ้ำเฒ่าโอ้ยเอ่อแฮ่งยาก
บ่ ย่าแล้วซุ
ส่ำนี้ก็ยัง
ลำบาก
นี้ก็ก็ทรมานรอดตายแล้วคุมื้อนี้ก็ดี
ทุกข์พอแรงแล้วเนาะ เออ
อื
อืมซื้อข้าวป๋องข้าวโลพี่น้องเนาะ
เขาเกิดเพราะได้ข้อยก็ลำบากแต่ว่าได้ลูกก็ง่ายอยู่
ก็ยังว่าเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
อืมก็ยังว่า อันเป็นบุญอยู่
อืม
ยิงสองชายสองเนาะ
มันบ่ได้เป็นหยัง มันหลายแล้วก็บ่เอาแล้ว
แล้วตู้ ตู้เย็นน่ะของเอื้อยบ่ซะตู้เย็นน่ะ
ตู้เย็นก็ของข้อยนี่แหละ ไปรับจ้างตัดอ้อยแล้วจะได้ตู้เย็นหน่วยเดียวนี่ก็ดีทั้งชีวิตนี่ก็ดี
บ่
ทั้งชีวิตข้อยก็มีแต่ตู้เย็นกับลูกนี่แหละ
โอ
สิมีหยังบ่ได้มีหยังใด
้ อ
ไปืรับจ้างตัดอ้อยจนหมดปีหมดชาติ
ม
แต่ตู้เย็นมือสองเขานี่แหละ
อืม โอ้มือสอง
มือสองทำได้ตู้เย็นบ่แม่นได้มือหนึ่ง
โอ้
เอาเอายืนก็ลูกเฮ็ดหยังอะน่ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปไล่เป็ดไปไล่มันนี่
แซวๆอยู่
อ่าถามแหน่บังหามคิดจั่งใดจั่งอ่าโทรหาสาวไล
ไปมันเปื้อน บอกเพิ่นได้ไหมลูก
เจ้าบ่โทรเองหรือว่าแม่เจ้าบอกล่ะ
เพิ่นแล้วเป็นคนโทร
บ่
เพิ่นว่าเพิ่นไปหาเอ้ามันแดดแดด
เบิ่งเดี๋ยวสิถามน้องเพิ่นบอกล่ะ ฮะ ตอนนั้นน่ะเจ้าเป็นแนวใดจังว่าคือโทรหาแม่ไลให้มาอันนี้มาเบิ่งมาช่วยทุกข์ อืม
บ่ได้ล้อเด้อล้อเพิ่นหักเด้อลูก ล้อเขาหักเด้อ
แล้วเจ้าเข้าไปเบิ่งช่องแม่ไลบ่หรือว่าแนวใดคือได้เบอร์เพิ่นมา เข้าไปเบิ่ง อืมโทรศัพท์เจ้าเองบ่หรือโทรศัพท์พ่อแม่ โอ้
เอาอยู่
แบบ พ่อแม่ไปให้รับจ้างแต่ละมื้อนี่
ปะแต่เขาได้อยู่สี่
เขาอยู่
ป๊า
คน
ดเนาะน้องหลายซ้ำเนาะ
แบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ซะ
ได้อยู่เฮ็ดกินก็ลางเทื่อก็เขานี่แหละ
บักหล้าบ่
ลวกมีลวกหยังหั้นแหละเฮ็ดให้น้องกิน
อ้าไก่น้องซ้ำเนาะ
เออเบิ่งได้บักหล้าเบิ่งน้องดีๆเด้อไก่น้องซ้ำนะ
เฮาเฮาห้ามอยู่ได้บ่ให้ลง เขาก็พังอยู่ได้
นี่ ย้านผู้นี้ได้นี่ผู้น้อยนี่เบิ่งดีๆเด้อน้องนี่เด้อน้องหลายซ้ำ
เขาก็พังอยู่ได้ พังอยู่เขาก็ดีว่าบ่ให้ลงเด้อมันก็บ่พาน้องลง เบิ่งโทรศัพท์บางเทื่อก็เบิ่งโทรทัศน์อยู่เรือนเขาพู้นนอนตารางพู้นบ่ให้มาแม่เว้าซ้ำแม่มา
อืม
เฮาผู้ไปเฮ็ดเวียกเฮาก็บ่มีสุขเด้อเฮาก็คะนิ่งอยู่
เฮือนน้องบ่ตัวนั้นน่ะ
เด็ดต้นไม้หั่น
คือเวลานี่ของไผซะ
ต้นไม้ อันนี้ของไทบ้านนี่แหละ
โอ้หาบ่แม่นพี่น้องเจ้าบ่
มันบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเชื้อชาติเฮาบ่แม่นเลือดเฮาแต่ว่าเฮามาขอ้เข้าพี่น้องนำกับเจ้าเฮามาอยู่บ้านเพิ่นน่ะ
โอ โอ
อื้ม
แบบว่าพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
แม่นแหละมาขอเข้าเป็นพี่น้องซื่อๆ
อืม อืมๆๆแล้วอันน่ะบ่ได้เคยมีไผเข้ามาถ่ายทำเอื้อยจักเทื่อบ่หรือว่าเคยมีอยู่แล้วที่ผ่านมานี่
อืมจะโทรหาไผก็มื้อนั้นบ่าวหยังก็ บ่าวหยังก็
คำ
บ่าวคำ
บ่คำ
คำ
ข้อยก็บ่ได้อยู่ตอนเอามานั่นก็ดี
บ่
ข้อยก็ไปดำนาอยู่ทุ่งนั้นได้ยินแต่ลูกโทร
บ่ตั้งตั้งแต่นี้มานี่คือแบบว่าบ่ได้เคยมีไผมาสัมภาษณ์จักเทื่อบ่
แต่มานี้
แม่น
มีบ่าวคำแหละมีบ่าวคำหั้นแหละ
ตั้งแต่เจ้ามาอยู่นี่นี่ บ่าวคำผู้เดียว
กับบ่าวอิหยังน้อยๆเด็กน้อยดอก เออ
เออบ่นิว
บ่าวนิว
เลาหั้นละจื้อ เฮาบ่จื้อ
แต่โดนนะบ่บักหล่ะ เออ แต่ปัจจุบันนี้เพิ่นแม่นบ่ได้เข้ามาแม่นบ่
อืมบ่เห็น
อืมพี่น้องเอ้ยแต่ดินดอนนี่ก็เป็นของเพิ่นเบิดเลยเนาะเอ้ยเนาะ
ของเพิ่นหมดเลย
อาอีบาปแต่เด็กน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ข้าวขันแรงแกงขันหม้อเด้อข้อยก็โอ้ย
ฝนยามฝนตกเนาะเบิ่งนี่
เปื้อน มันลงมาแต่เทิงพู้น ไหลมาสัตว์กุกๆเลยแหละ ก็อยู่บ่ได้แหละ
ไผสะนอนอยู่ในน่ะซะเอื้อย
บ่มีนะมันอันนั้น บ่ได้มีบ่อนนอนในทางในก็เด้
บ่
ฝนตกมามันก็สาดเข้าเบื้องนั้นแล้วก็รั่วแล้วก็นอนบ่ได้
อืม ขอเข้าไปส่องเบิ่งได้บ่
ได้สิเป็นหยังหลีกเพิ่นได้ไหมลูก
โอ้เบิ่งดูหะเบิ่งดูบักหล่า
หลีกเพิ่นเข้าไปส่องเบิ่งพาเพิ่นเข้าไปส่องเบิ่งไปเฮ็ดแนวบ่ได้หยอกกันมัน
ใช้เบิ่งพาเอื้อยเข้าไปเบิ่งดูหาเฮ็ดหยังอันนี้
อ้าวไปผูกเสื้อน้องติดกันนี่ได้เข้ามาก็ดิ
ใช้เบิ่งดู
หั่นแหละหมดเท่านี้แล้วหั่นเด้
โอ
แต่สิมาได้จักมื้อแล้ว
้
หั่นเด้บ่อนอยู่บ่อนนอนก็สิมีหยังหั่นเด้
โอ้
หั่นเด้
เป็นแนวนี้เนาะ
หมดเท่านี้แหละหั่นเด้ หั่นเด้ผ้าห่มนี่ก็ผ้าห่มขาดหั่นเด้ สิมีหยังก็บ่ได้มีหยังใด
ผ้าห่มบ่ส่ำนี้ผ้าห่มน่ะ
หมดเท่านี้แล้วเท่านี้แล้วผ้าห่มก็ดินี่เด้
จนขาดแน่เนาะ
บ่ได้มีบ่อนใดได้มีแต่เท่านี้แหละ
ผัดยามร้อนใครอยู่เนาะ ยามหนาวป๊าดโธ่
อืม
ยามหนาวก็
บ่ยามหนาวแล้วใครแน่ข้อยว่า
บ่แม่น
หือ
บ่ยามร้อนใครแน่
เป็นจั่งใดคือว่าใครแน่
อ้าวมันมันบ่ได้ห่มผ้า
มันบ่ได้ห่มผ้ายามหนาวหา
เออ
ยามหนาวนะโอ้ย
ผ้าห่ม
ยันว่ายาม <laughs> ยามหนาวมันปิดแน่
บ่จัก บ่จักสิปูบ่จักสิตุ้มก็เท่านี้แล้วใช่ก็มีเท่านี้นี่เด้
อื ม เสื้อหมอนหยังซุเจ้าก็เอามาแต่ครัวซุเจ้าแต่กี้พู้นแล้วบ่เอื้อย
เครื่องหนึ่งของซื้อ แม่นแหละเครือเดียวนั่นแหละเสื้อมอนก็ดี
อืมพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเครื่องนักเรียนลูกก็ดี นี่แหละเสื้อนักเรียนก็มีตัวเดียวนี่แหละหั่นเด้ นี่
อืม
ส่งตัวนั้นก็ขาดดากซ้ำ
ขาดดา
เอ้า ส่งบักหำฮะ
อื
ส่งขาดได้ส่งสิไปโรงเรียนฮะ
ม พี่น้องเอ้ย
อือ
เอาๆซะเนาะ
บ่มี
อันนี้ก็เป็นกระตูบเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แองก็หักโลดนี่ตับโลด
เอาใส่ถ้วยบวงเลย
หาแล้วถ้วยก็ดิ
มีท่อน้ำมันกวบมานะ
กระโตกอัดเมียน กระโตกกวบเมียนและถ้วยบวงก็ดิ
อืม
เท่านั้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันสิหักเนอะสิบ่ได้นอนมื้อแลงมาแหละ
อืม
แป้นหักแล้วก็ทุกข์อีกแล้ว
<chuckles>
เอาใส่มาตอกใส่ยายาใส่ให้โยม
อืม
ก็ตามภาษาเด็กน้อย
อีอีบาปแต่เด็กน้อยหั้นแหละพี่น้องเนาะ
มันเป็นหยังเนาะ
ตกไปลูก
ข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อลูกเต้าก็ยั่วๆอยู่พู้นน่ะว้า
เรียกกันเนาะ ขาดมันทุกสิ่งอย่าง
แล้วสิ่งที่เอื้อยต้องการที่สุดคือ
ทอแต่ใจยังบ่ขาด
เกือบขาดเนาะใจก็
เกือบขาดใจก็ซะ เมื่อยแห้งเดี๋ยวนี้ก็เมื่อยค่อยค่ะ เมื่อยอยากนั่งอยากนอนก็บ่มีเวลาว่าสินอนพักผ่อนค่ะไปตลอด
อืม บืนเขาบ่บืนน่ะบ่ได้กิน
บ่ไปก็บ่ได้กินจักสิเฮ็ดได้ ว่ามื้อนี้โอ้ยอยากพักผ่อนอยากนอนในตานี่เมื่อยในร่างกายนี่นอนกลางคืนนั่นซ้ำสิมาคอลงน้ำ
อืม
มันเมื่อยหั้นนะ ไปตลอด
ลูกเต้าอีกเนาะ
บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนบ่คายดอกตู้ก็
กินมันหนีมือได้ลูก
กินนมเอื้อยเองบ่ได้บ่
แม่น
โอ
เดี๋ยวหยอกกั้นเดี๋ยวใครนะตู้บ่มีหยังหั่นตู้เป่าหั่น
อืมอ้าวคือเห็นเสียบไพ่อยู่เฉย
เออเสียบไผอยู่หั่นบ่มีหยังถอดออกเลยบักหำถอดเมื่อกี้นี่
อ๋อ
มันไผบ่เข้าหลายมื้อแล้ว
โอ้
อะหยอกกันนะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด็กน้อยกำลังกินเนาะ
หำ
แม่น
แต่ว่าถือว่ายังรู้เลยลูกเรานี่ใกล้น้องสิกา
เขาย่านได้อันเด้อันเด้บ่หยอกน้องลูกบ่หยอกน้องอายเพิ่นแน่
อ่าซุ่มใหญ่นี่ใครอยู่หมอน้อยน่ะติ
ตอนนี้สำสำหรับที่เอื้อยแบบว่าที่สุดเลยที่แบบว่าแบบต้องการที่สุดเลยคืออิหยังเอื้อย
ต้องการในชีวิตเด้อหนึ่งมาแล้วมันเข้ากิน
อาๆ
ช่องมาแล้วอยากได้อยากได้อาชีพนะอยากได้อยู่อันอันนั้นเฮ็ดบ่มีเงินซื้อข้อยประเทศขนมเป็น
เจ้าน่ะเฮ็ดขนมเป็น
แม่น
ขนมหยังเอื้อย
ขนมดอกจอกข้อยก็เฮ็ดอันขนมทองม้วนข้อยก็เฮ็ดแต่ข้อยบ่มีแบบมันแบบพิมพ์ขนมทองม้วนค่ะ
โอ้คันสิเว้าได้นี่เด้อคือเอื้อยนี่หลักๆนี่อันดับหนึ่งคือข้าวเนาะ
เออ แม่น
สองมานี่เจ้ามีอาชีพแต่เจ้าบ่มีเงินลงทุน
มีอาชีพ บ่มี
โอ
บ่มีบ่มีอันบ่มีทุนแล้วก็บ่มีอันบ่มีแบบมัน
้ โอ
แต่เก่าเราเฮ็ดเป็นอยู่แต่แบบตัวเก่าหั้น
้ อ้าวเราเราอยากถามเจ้านี่แบบว่าเงินลงทุนสำหรับเฮ็ดขนมข้าวต้มขนมขายนี่หลายบ่มันเบิดหลาย
ก็บ่ได้ลวงในลายเด้ห้าหกแสนนี่ก็จุบได้มันหั้นบ่มี
โอ้ก็คือเว้าแหละแบบว่าจับหน้าบิดหลังเนาะ
อืม ซักหน้าวิดหลังซักหลังวิดหน้าสิซื้อมื้อนั้นสิซื้อมื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อมันบ่มีอันซื้อ
มันอันนี้ ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดขายแล้วนี่เอาไปส่งในร้านค้าบ่เอ่ย
แม่นแหละเอาไปส่งแถวร้านค้าแต่ละร้านเราไปเลาะส่ง
โอ้ก็ได้อยู่เนาะ
ก็ก็พอได้ซื้อสู่ลูกกินอยู่แต่บ่ถึงว่าหั่งว่ามี
โอ้มันก็พอได้จุนเจือเล็กน้อยเนาะ
อืมพอได้พอได้จุนเจือ
ก็พอได้อัน
อยู่ไป มื้อต่อมื้อ
อ่า
ก็ยังไคกว่าที่ว่าเราอันนี้เด้พี่น้องเนาะโอ้ก็บาปแล้วอยู่พี่น้อง
แม่น มีอยู่อาชีพอะนะบ่มีทุน
อืม
ว่าจึงแจ้งสิแหละ
ตอนนี้หาคือหลักๆนี่สองอย่างนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้
บ่มีทุน
ยพี่น้อง
เฮ็ดเป็นอยู่
อืมอ้าวเอื้อยได้อาชีพนี้มาจากไสเคยเฮ็ดมาก่อนบ่
แต่ก่อนหั้นเราไปอยู่นำคนแต่เรายังน้อย
โอ
แต่เราจำความได้นะแต่หูเมื่อของคนว่าซั่นซะอายุสิบ
้ อาๆ
สิบกว่าปีแล้วเราไปอยู่นำคนไปเป็นคนใช้เพิ่นเอาลูกเอาเต้าให้เพิ่นได้เห็นเพิ่นเฮ็ดข้าวต้มขนมแล้วไปเฮ็ดนำ
อืม อืม
ไปเฮ็ดแล้วแต่เฮ็ดมันเป็นบาดนี้หั้นนะ
โอ
แต่เรามา
้
มานำเราแล้วเราบ่มีอันเฮ็ด
อืมๆๆ
แล้วเราเฮ็ดบ่ได้
คือว่าแล้วลูกเต้าก็กำลังอยู่กำลังกินกำลังอยากกำลังหิวเนาะ
แม่น
กำลังဆောกำลังแอบนะพี่น้องเอ้ยส่ำนี้เนาะโอ้ดินดอนตอนหญ้าก็มีอาศัยญาติพี่น้องอยู่ <sighs> พี่น้องจักสิว่าจั่งใดเนาะเราก็มีแต่ว่าทางเราก็ช่วยเอื้อยอ่าเผยแพร่เนาะวิดีโอเผื่อว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเห็นอ่าที่เพิ่นจะสงสารเนาะอันนี้ก็บ่ให้คาดหวังหลายมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าบุญวาสนาเราเนาะ
โดย
แม่น
เออ แต่ปัจจัยสองอย่างนี่ก็หลักๆที่สุดทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็คือข้าวกับอ่าเงินลงทุนเนาะอยากได้มีเงินที่ว่าต่ออาชีพเนาะที่ว่านี่แหละค้าขายเฮ็ดข้าวต้มขนมส่งในร้านในหยังพอได้เงินมาจุนเจือครอบครัวเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อืม
โชะ
แต่ประมาณพันหนึ่งนี่ก็ได้แล้วแม่นบ่
ๆโดย
แบบมันแพงบ่แบบมันน่ะ
แบบมันอยู่นะหั้นสามร้อย
โอ้แต่ขนมดอกบอกดอกบัวหั้นแม่นบ่ขนมจอกแม่นบ่สาวแก้ว
แม่น แม่นแหละ
แม่น
แม่นแหละเนาะโอ้แซ่บเด้ขนมนั่นน่ะเนาะ
โอ้ยได้ขายดีเด้
แม่นๆข้อยก็มักกินขนมอะนะ <laughs> อืม
เราเฮ็ดได้อยู่
แต่ว่าคือตอนนี้บ่มีทุนก็มีแต่เอาแรงสู้หน้าเวียกอย่างเดียวเบิด
อืม มีแต่ไปสู้เอาแรงไปไปแลกกิน
ดำนานี่ไปทุกมื้อบ่
แต่ละวันบ่ได้ขาดจักมื้อ
ก็
ผู้ใดมาเอิ้นมัน
เออ
ก็ช่วงนี้ก็ยังไคหน่อยหนึ่งเนาะ
ไปโลด
แม่น
ยังไคมีช่วงลำนา
แม่น
รู้บ่อนเฮ็ดบ่อนหาเนาะเอื้อยมาอยู่นี่ได้จักปีแล้วซั้นนี่
โอ้บ่เฮ็ดบ่หา อืมมาอยู่นี่เจ็ดเดือนแปดเดือนนี่จ้ะ
โอ้หากะมา
เออ
แต่ก่อนน่ะเอื้อยอยู่บ้านใดนะ
แต่ก่อนอยู่บ้านเดือพู้นแหละ
โอ
บ้านเดือ
้ แต่คือแต่แต่อยู่พุ่นน่ะคือบ่เคยมีไผไปถ่ายทำแม่นบ่โอ้
อยู่นำผัว บ่บ่รู้จักซ้ำแม่น
หากะมาอยู่นี่เนาะ อืมอือๆๆเอาๆจั่งใดก็ทางเราเป็นกำลังใจให้เนาะก็มีแต่ว่าช่วยเผยแพร่วิดีโอเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
อืมช่วยเผยแพร่วิดีโอให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญสุนทานเนาะเบิ่งเห็นทางครอบครัวพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดก็มีแต่ว่ากลับป่าก่อนเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
โดย
โอ้ย
ก็ทางเราก็ช่วยได้แต่เป็นสะพานบุญแล้วก็เผยแพร่วิดีโอให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
ให้ทาง อ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่
บางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นหั้นนะ
โดย
โดยอันนี้ก็อิงตามบุญวาสนาคือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
เอาจั่งใดก็กลับป่าก่อนเนาะอย่าว่าทางเอื้อยเพิ่นอันฟ้าวไปดำไร่ดำนาเอาสบายดีเด้อทางเอื้อยเด้อใส่บักหล่ามาสบายดีป้าลุงในลูกอีหล่ะมาไว้มาไว้อ่าสบายด
โดยสบายดี อ้าย
สบายด
สบายดีีเด้อแม่ลูกมา
ี
เออ
สบายดีดูสบายดีเป็นบ่
สบายดีลูกหล่ะเอ
ว้า
ออ่ะโอเคเนาะพี่น้องจั่งใดก็พิจารณาช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะก็มาครั้งแรกอ่านี่แหละก่อนหน้านี้ก็เคยมี YouTube มาเนาะแต่ว่าบ่ได้รับการช่วยเหลือบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดก็อีบาปแต่เล็กน้อยหั้นแหละเนาะสามคนเข้าขาดแรงแกงขาดหม้อคือเรานี่ก็จับหน้าวิดหลังพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิได้ลูกก็หลายคนเพิ่นลูกก็กินยาคุมบ่ได้ก็บ่ได้ตั้งใจเอาดอกเราก็ได้เนาะแต่ว่าเรากินยาคุมบ่ได้ญ้อนความบ่มีพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดก็มีแต่เป็นกำลังใจให้เอื้อเราเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังขอบโมขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง